ปัญหาใต้ตาคล้ำสามารถเป็นได้ตั้งแต่เด็กยันแก่ ใครที่มีปัญหาดังกล่าวรีบหยุดฟังได้เลยครับ สาเหตุเยอะมากทั้งแบ่งได้จากสาเหตุที่สามารถดูแลได้ด้วยสกินแคร์กับตัวที่อาจจะต้องไปจิ้มหรือเข้าคลินิกความงามเพิ่มเติม ตัวที่สามารถดูแลได้ด้วยสกินแคร์ก็ใช้สกินแคร์ที่ลดในเรื่องของเม็ดสี เกิดจากกลุ่มของภูมิแพ้ที่มีการหลั่งฮิสตามีนมากขึ้น เส้นเลือดเกิดการขยายตัวเกิดความคั่งของเส้นเลือดใต้ตา ตัวนี้นอกจากเกิดความคล้ำแล้วจะทำให้ใต้ตาปูดหรือว่ามีถุงใต้ตาขึ้นมาได้ด้วยฮะ กลุ่มสาเหตุพวกนี้เราสามารถใช้ในตัวของสกินแคร์ช่วยบำรุงผิวเพิ่มเติมได้ ส่วนสาเหตุอื่นๆที่สกินแคร์ช่วยไม่ได้ละ ก็คือฐานกระดูกเดิมที่มีความลึกความหวานก็จะเป็นการฉีดสารเติมเต็มเข้าไป หรือว่าอายุมากๆแล้วผิวบางมากๆ จนเห็นเส้นเลือดเห็นถุงใต้ตา อันเนี้ยตัวสกินแคร์ก็ไม่สามารถดูแลได้เช่นเดียวกัน แต่ใครที่ต้องการหาสกินแคร์บำรุงผิวรอบดวงตาให้ดูแลอ่อนเยาว์และดีขึ้น ช่วยตอบโจทย์ในเรื่องของทั้งถุงใต้ตา ความคล้ำใต้ตาและริ้วรอยใต้ตา CLYN Eye Cream ตัวนี้ใส่ส่วนผสมจัดแน่นจัดเต็มเช่นเดิม Redumatte ตัวนี้มีสารเอสซิน สารเอสซินเนี่ยจะช่วยทำให้การไหลเวียนของเลือดใต้ตาดีขึ้น แสดงว่าความคล้ำใต้ตาจะค่อยๆดีขึ้น และถุงใต้ตาจะค่อยๆลดลง Flavagum เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบเล็กๆ รอบๆดวงตาที่อยู่ชั้นใต้ผิว ลดในเรื่องของบวมใต้ตา Biomenta BF ตัวนี้ลดการทำลายคอลลาเจน แล้วก็อิลาสตินใต้ผิว ทำให้ผิวรอบดวงตาเราอ่ะมีความอ่อนเยาว์อ่อนโยนมากขึ้น แล้วก็ริ้วรอยใต้ตาจะค่อยๆดีขึ้น เรายังใส่สารเพิ่มความชุ่มชื้นเข้าไปอีก เช่นกลุ่มของ Super Moisturizing Max ตัวนี้ส่วนผสมหลากหลาย เช่น Polyglutamic Acid ดึงน้ำเข้าหาผิวตัวเองได้ดีมากๆ ที่สำคัญคือดึงน้ำได้ดีกว่าตัวไฮยาและเพิ่มความชุ่มชื้นได้ยาวนานขึ้น Sugar Squalane ตัวนี้สารสกัดจากชานอ้อยครับ มันจะเคลือบผิวชั้นบนลดการระเหยของน้ำใต้ผิวใต้ดวงตาเนี่ยออกไปทำให้มีความชุ่มชื้นรอบดวงตาที่ยาวนานขึ้น และงานวิจัยอ่ะบอกว่าตัว Sugar Squalane เนี่ยลดริ้วรอยใต้ตาเส้นใต้ตาได้ดีมากๆ นอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มของ Niacinamide ฮะตัวนี้จะลดเรื่องของเม็ดสีใต้ตาทำให้ผิวใต้ตามีความค่อยๆ กระจ่างใสขึ้น ใครมีปัญหาทั้งถุงใต้ตาเอยความคล้ำใต้ตาเอยหรือว่าเส้นริ้วรอยใต้ตาที่เป็นเส้นๆนะเอาไว้เป็นทางเลือกได้เลยครับ CLYN Eye Cream ใครมีปัญหาดังกล่าวเพิ่มเติม สามารถสอบถามใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ